สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเย็นๆ ช่วงเย็นๆของวันพฤหัสวันหวยออกนะครับ <laughs> วันนี้ช่วงเย็นมี โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ มาจากกรุงเทพมหานครนะครับ ของเสี่ยกรีน วันนี้มีอาการเลื้อยนะครับ เบรกดัง แล้วก็เจอคลื่นเจออะไร มีอาการเลื้อยนะครับ เจอหลุมใหญ่มีอาการเลื้อย เช็คออกมาแล้ว ลูกหมากหมดอายุนะครับ มีลูกหมากปีกนกบนล่าง4ตัวนะครับ บน2ล่าง2แล้วก็ลูกหมากกันชัก ลูกหมากแหลก ลูกหมากกันโคลงนะครับ วันนี้จะลบหมดเลยนะครับ ทำไปแล้วเที่ยวหนึ่งน่าจะประมาณสัก2ปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นลูกหมากปีกนกไม่ได้ทำ มาวันนี้ อาการเดิมมาอีกครับ มียางหุ้มเพลาหัวนอกด้านซ้ายตัวหนึ่งนะครับ ขาดนะครับ มาด้านขวาไม่มีอะไรนะครับ น่าจะมีเฉพาะลูกหมากนะครับ ลูกหมากกันโค้งลูกหมากปีกนก ลูกหมากแหลกลูกหมากกันชักนะครับ อาจจะมี ยางรองกันโคลงอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนยางกันโคลงเสียหรือเปล่านะครับ ส่วนด้านหลัง ไม่มีอะไรครับมี เพิ่งเปลี่ยนโช้คมา ซูเปอร์เลสมานะครับ เพิ่งเปลี่ยนโช้คซูเปอร์เลสมา ยังใหม่เอี่ยม ยางหูโช้คดีอยู่นะครับ ยางหูโช้ค คานกันสะบัดคานกันโคลงด้านหลังนะครับดีอยู่ ดูบูท คานหลังก็ดีนะใช้ได้นะครับ ทั้งสองข้างได้เลยนะครับ ส่วน บูทคานบน บูทคานบนก็ได้นะครับไม่เสียนะได้อยู่ ด้านหลังโอเคหมดนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวา6รูขโมยล้อแม็กดีกว่ามั้ง ขโมยล้อแม็กเสียกินดีกว่ามั้ง แม็กสวยจังเลย ไม่มีอะไรนะ บูท คานก็ได้นะครับ ได้หมดนะครับ ผ้าเบรกยังเหลือเยอะอยู่นะ ผ้าเบรกยังเหลือเยอะอยู่ แต่จานเป็นรอยนะครับ ก็กะจะให้ใช้ไปก่อนนะครับ ใช้ไปก่อนเดี๋ยวหมดเที่ยวหน้าค่อยว่ากัน ค่อยเจียจานนะครับ ตัว Fortuner 4 Wheel จะถอดยากนิดนึงนะครับเวลาถอดลูกหมากปีกนก เพราะว่ามันติดหัวเพลานะครับเดี๋ยวมาดูด้านนี้ดูด้านนี้ ดูด้านนี้ เวลาถอด ลูกหมากปีกนกจะต้องถอดออกมาทั้งปีกนะครับ ทั้งบนและล่างนะครับ ตัวบนก็จะถอดทั้งปีกนี่เลยนะฮะ ตัวล่างก็จะถอดออกมาทั้งปีกนี่เลยนะฮะ ส่วนหัวเพลา ด้านขวาไม่ได้ถอดนะครับ เพราะว่าใช้ได้เดี๋ยวดูลูกปืนก่อน ลูกปืนมีอาการคลอนนิดๆนะเดี๋ยวลูกปืน ดูซิว่าจะเป็นยังไง <laughs> ยังอ่ะ ค้อนไปยัง โอเค ด้านขวาถอดออกมาแล้วนะครับ หลุดแล้วนะครับ ลูกหมากปีกนกบนยกคอม้าลงมานะครับ ยกคอม้าลงมา ออกมาแล้วออกมาแล้วเดี๋ยวดูลูกหมากปีกนกล่างนะโอ้โห หมดอายุ หมดอายุ หลุดป่ะ ลูกหมากปีกนกบนหมดอายุ โลดหมดเลย อย่าให้เหลือ น้ำมันอะไรหยด <laughs> โอ้โหน้ำมันเยิ้ม น้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องเยิ้ม เวลาถอดปีกนกตัวนี้นะครับต้อง mark เอาไว้นะครับ นี่นะครับอย่างช่างโจ้ mark เอาไว้เนี่ยนะ เราจะได้ ไม่ผิดนะฮะ ศูนย์จะได้ไม่ผิดมากนะครับ ก็ตั้งง่ายขึ้นนะครับเวลาเราตั้งศูนย์ เพราะตัวนี้มันเป็นลูกเบี้ยว เพราะตัวนี้มันเป็นลูกเบี้ยว นะครับปรับปีกนกนะครับปรับปีกนกเข้าออกนะครับ พูดง่ายๆคือกับปรับศูนย์นะครับปรับศูนย์ล้อนะครับ ต้อง mark เอาไว้นะครับ จะได้ไม่เพี้ยนมากนะ โอเค เดี๋ยวสักพักหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวถอดเบ็ดเสร็จก่อนเดี๋ยวเข้ามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ปล่อยให้ช่างทำงานก่อนนะครับ มาเช็คดูลูกปืนล้อนะครับ ลูกปืนล้อหน้าด้านขวานะครับ ดังนะครับ <laughs> เสียงชัดเจนเลยนะ ลูกปืนล้อหน้าด้านขวาเสียนะครับปืนล้อหน้าตัวนี้จะเป็นติดดุมนะจะมีน็อต4ตัวมานะครับ ติดดุมมาเลยนะครับคล้ายๆกับรถตู้คอมพิวเตอร์นะครับ คล้ายๆกันไม่แน่ใจว่าใช้ตัวเดียวกันหรือเปล่าตัวนี้นะ เดี๋ยวด้านซ้ายค่อยมาดูอีกทีหนึ่งก่อนนะครับลูกปืน แต่จริงๆแล้วไม่มีเสียงนะครับไม่คอนนะครับ ตามที่เช็คเบื้องต้นนะ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งก่อนว่า ด้านซ้ายจะเสียด้วยไหมนะครับลูกปืนล้อนะครับ โอเคถอดออกมาแล้วนะครับลูกหมาก ปีกนก ล่างนะครับแล้วก็ลูกหมากกันโคลงลูกหมากกันชักนะครับ อันนี้ลูกหมากกันชัก ลูกหมากกันโคลงลูกหมากแหลก บูทปีกนกก็แตกนะ บูทปีกนกก็จะได้เปลี่ยนนะ หมดอายุหมดอายุ ทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับทั้งบนทั้งล่างเลยนะ บูทปีกนกบนก็แตกนะ บูทปีกนกบนตัวนี้นะ บูทปีกนกบนก็แตก สรุปแล้วรายการด้านหน้า เยอะพอสมควรนะครับ อาจจะล้มหมดเลยทั้งบูทปีกนกบนล่าง ลูกหมากปีกนกหมดทุกตัว ยางหุ้มเพลาด้านซ้ายข้างหนึ่งนะฮะ แล้วก็ลูกปืนล้อนะครับลูกปืนล้อหน้า เดี๋ยวสักครู่นะครับกำลังถอดลูกปืนด้านซ้าย วันนี้มีรถไฟฟ้ามาเยี่ยมนะครับ <laughs> มีรถป๊อปไฟฟ้ามาเยี่ยมนะฮะอ๋อ น่ารักจ้ะ รถคันนี้ใช้ไฟฟ้านะครับ ใช้แบตเตอรี่ไฟฟ้าอ๋อ สำหรับวิ่งไปตลาด เล็กๆกระทัดรัดน่ารักเงียบกริบ <laughs> รีวิวรถจีนให้หน่อย รถตัวนี้น่าจะนำเข้ามาจากจีนนะ ดูภาษายี่ห้อแล้วนะครับ ถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกหมากถอดหมดทุกตัวแล้วนะฮะแล้วก็ลูกปืน ลูกปืนล้อนะครับ ลูกปืนล้อตัวนี้ถอดออกมาเรียบร้อยเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังใส่ ตอนนี้กำลังจะใส่นะครับ กำลังใส่ลูกปืนล้อ ลูกปืนล้อตัวนี้จะเป็นตับนะครับ มาจะเป็นตับติดดุมมาเลยนะครับ เป็นน็อต4ตัวมาเลยนะ นี่นะ เดี๋ยวจะถอดอีกทีหนึ่งก่อนนะครับ ตัวนี้ ฝั่งนี้ยังไม่ถอดนะ ฝั่งนี้ยังไม่ถอด เสียงดังเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ เสียงดังเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ เปลี่ยนทั้งสองข้าง โอเค มาดูด้านหลังนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลัง เปลี่ยนบูชปีกนกนะครับ ตัวนี้ตัวยากนะครับ บูชปีกนกทั้งบนทั้งล่างต้องใช้ไฟเผาออกนะ นี่ ถอดออกมาแล้วนะครับ ต้องใช้ไฟเผาออกนะครับ ทั้งบนทั้งล่างนี่ครับ นี่นะครับ ดูรอยไฟ <laughs> ดูรอยไฟนะครับ ไฟเผาออกง่ายที่สุดนะครับเนี่ย เวลาเผาออกมันจะเหลืออย่างนี้นะ แล้วก็มาตีปลอกออกนะครับ แล้วก็มาตอกปลอกออก ก็คืออย่างนี้นะ นี่ บน4ตัวล่าง4ตัวนะครับ บูชปีกนก บูชปีกนกตัวใหญ่ประเภท ยางหุ้มเพลาหัวใน กำลังใส่อยู่นะครับ แต่ตัวที่ขาดหัวนอกนะครับ ยางหุ้มเพลาหัวนอกตัวที่ขาดนะครับ เปลี่ยนแล้วนะครับ ใช้ยางอย่างดี ไม่อยากบอกยี่ห้อหรอก เดี๋ยว ไม่ได้ค่าโฆษณา <laughs> โอเค นี่มาดูปีกนกนะครับ บูชปีกนกล่างตัวเล็กนะครับ บูชปีกนกล่างตัวใหญ่นะ บูชปีกนกล่างตัวใหญ่นะครับ ใหญ่2เล็ก2นะครับ บูชปีกนกล่าง ยังไม่อัดเข้านะเดี๋ยวกำลังจัดอะไรอยู่นะครับ ใส่เรียบร้อยจัดเรียบร้อยแล้วจะไปกองวางไว้ข้างหน้านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเค หัวเพลาใส่ยางเสร็จล้างทำความสะอาดดีๆนะ เดี๋ยวออกไปข้างนอกครับ นี่แหละครับลูกปืนล้อหน้า ลูกปืนล้อหน้าโฟวิวจะมาอย่างนี้นะครับมาเป็นตับอย่างนี้นะ จะไม่เหมือน กับตัวธรรมดานะครับ จะมาคล้ายๆรถตู้นะคล้ายๆกับรถตู้คอมพิวเตอร์นะ มาติดหูอย่างเงี้ยเขาเรียก ลูกปืนติดดุมนะครับ มาตับใหญ่เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับเวลาอัดเสร็จแล้วนะครับ อะไรจัดออกมาบางส่วนแล้วนะครับเสร็จสับเรียบร้อยเป็นบางส่วน ลูกปืนล้ออัดออกมาแล้วนะครับ ลูกปืนล้ออัดออกมาแล้วสองข้าง ลูกหมากกันโคลง ลูกหมากแหลกลูกหมากกันชักยางหุ้มเพลานะครับ เอาของประขับสับเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็เตรียมประกอบ อัดบูทด้านหลัง นะครับอัดบูทอยู่ด้านหลังบูทปีกนกนะครับเดี๋ยวก็เสร็จออกมานะครับ เดี๋ยวไล่ตามออกมานี่ครับนี่ของที่ถอดออก ของที่เปลี่ยนออกเผาออกนะ <laughs> ลูกปืนล้อสองตับลูกหมากปีกนกบูทปีกนก ลูกหมากกันชักลูกหมากแหลกนะครับ ยางหุ้มเผา จัดออกหมดแล้วนะครับ ออกเป็นชิ้นส่วนเลยนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวก็จะประกอบขึ้นแล้วนะฮะ ช่วงนี้ช่วงเย็นๆนะครับช่วง5 โมง ประมาณ5 โมงกว่าแล้วนะฮะ คิดว่าน่าจะเสร็จวันนี้นะฮะจะให้เสร็จวันนี้เพราะว่าพรุ่งนี้จะใช้รถแต่เช้านะครับ ประกอบเข้าไปแล้วนะครับด้านซ้ายเกือบเสร็จแล้ว ค่ำมืด เกือบจะค่ำมืดแล้วนะครับ จริงๆไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะครับ คิดว่าจะซักไม่ซักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ <laughs> ก็ถอดออกมาโอ้โห เสียหายยับเยิน เสียหายยับเยินยับเยิน ค่ำมืดเลยนะครับคันนี้ โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ ของเสี่ยกรีนนะครับมาจากกรุงเทพมหานคร เดินทางมาแต่ไกลเลยนะฮะ <laughs> FC เสียกรีน ที่แรกบอกให้มา ช่วงที่โทรศัพท์ตามนะครับช่วงที่โทรตามก็ลูกค้ายังไม่เยอะนะ ลูกค้าไม่เยอะนะครับพอ แกขับเข้ามาแค่นั้นแหละลูกค้าเตรียมเลย <laughs> มาสบายนะครับ กว่าจะได้ทำก็บ่าย 2นะครับ กว่าจะได้ทำก็บ่าย 2 โมงนะ เกือบบ่าย 3บ่าย 2กว่า แล้วรถก็เยอะนะ ก็เลยช้าหน่อยเจองานใหญ่ด้วยนะ เจองานใหญ่ด้วยนะครับนึกว่าจะมีเฉพาะลูกหมากที่ไหนได้ลูกปืนล้อ ปืนล้อก็เสียบูทปีกนกบนล่างเสีย เจองานใหญ่เลยงานนี้ ลูกปืนล้อสองข้างเลยนะครับ แต่คิดว่าน่าจะประมาณสัก 6:30ก็เสร็จนะ จริงๆใช้เวลาไม่นานมากนะครับเพียงแต่ว่า เราขึ้นงานค่ำแค่นั้นเองนะครับ ขึ้นงานค่ำทำงานค่ำแค่นั้นเองนะครับก็เลย ดูช้าดูค่ำนะครับ ด้านซ้ายประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับด้านซ้าย ช่างโจ้ประกอบเรียบร้อยแล้วด้านซ้ายใส่ล้อเรียบร้อย เมื่อกี้ถ่ายให้ดูแล้วนะเมื่อกี้ ถ่ายให้ดูแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนด้านขวานะครับ เกือบจะเสร็จแล้วนะครับด้านขวา ด้านขวาใส่คอม้าแล้ว ใส่ปีกนกบนล่างนะครับ ใส่ปีกนกบน ใส่ปีกนกล่างนะครับ เรียบร้อย กำลังใส่ คอม้า ใส่คอม้าแล้วก็ใส่ลูกหมากกันโคง ใส่ลูกหมากกันชักก็เสร็จ คันปิดท้ายรายการของวันนี้ ร่วมแรงแข็งขัน4 คนนะ เฉพาะอัดปีกนกตอกปีกนกออกก็โห ช่างเต้ยเจ็บเปี้ยงแล้วนะครับ กล้ามขึ้นเลยนะ ปีกนกบนล่างตัวนี้เวลาออกมันยากนะ ยากตรงที่ต้องเผาออกนะ ถ้าเครื่องไม้เครื่องมือไม่พร้อมออกไม่ได้นะครับออกยากนะครับบูทปีกนก ไม่ใช่จะใช้เครื่องอัดออกได้เลยนะครับต้องเผา ต้องเผาให้ยางละลายก่อนค่อยมาตอกปอกอีกทีหนึ่งนะ ทำยากนะครับตัวนี้ ถ้าไม่ใช่ทางก็หนักพอสมควรนะครับงานนี้ <laughs> ถ้าไม่ใช่ทางช่วงล่างนะฮะ ดูการเอาออกกันแล้วกันนะครับ นี่ยังไม่หมดนะยังมีอีก บางอย่างหาไม่เจอก็มีนะ นี่บูชปีกนกต้องเผาออก บูชปีกนกต้องเผาออกก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาต่อออก นี่แหละครับชิ้นส่วนบางส่วนแค่นั้นเองนะจริงๆมันเยอะกว่านี้นะ โอเคด้านขวากำลังจะเสร็จนะเดี๋ยวค่อยมาดูกันตั้งล้อตั้งศูนย์กันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยมาตั้งล้อตั้งศูนย์กันอีกทีหนึ่ง ค่ำมืดนะครับเสร็จพอดี ขณะนี้เวลา 6:30 นนะครับ เริ่มลงมือทำประมาณบ่าย 3 โมงนะครับ รถคันนี้เข้ามาประมาณสัก2 โมงกว่าๆนะ เริ่มขึ้นลิฟต์ลงมือทำประมาณสักบ่าย 3 โมงเย็น เจองานใหญ่นะครับก็เลยค่ำหน่อยนะครับ ถอยครับ เสร็จสับเรียบร้อย ร่วมแรงแข่งขัน4 คนนะครับ ปิดท้ายรายการของวันนี้ เดี๋ยวตั้งศูนย์ตั้งล้อนะครับ เดี๋ยวตั้งศูนย์ตั้งล้อก็โอเค ส่งงานได้เลยนะครับ โอ้โห เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย นิ่งกริบกับงานนี้ โละขนาดนี้ โละขนาดนี้ นิ่งกริบแน่นอน เสียกรีนเอ้ย <laughs> นิ่งกริบแน่นอนเสียกรีน โลกขนาดนี้ งานนี้หมดทุกอย่างเลยนะ อะไรที่ไม่ดีโละหมดเลย จริงๆรถคันนี้ก็ประมาณสัก10 กว่าปีแล้วนะ รถคันนี้10 กว่าปีแล้ว ยังไม่เคยโละใหญ่นะครับยังไม่เคยทำงานใหญ่ๆนะครับส่วนมากจะ ทำตามอาการ นะครับ ทำตามอาการก็เลย ไม่ได้ทำใหญ่ๆนะฮะ ครั้งที่แล้วเมื่อประมาณสัก2 ปีที่แล้วหรือปีกว่าๆประมาณนี้นะ นี่ประมาณสัก น่าจะเกือบ2 ปีแล้วนะ ที่ทำไปนะครับก็มีลูกหมากแหลกลูกหมากคันชัก แล้วก็มี ลูกหมากกันโครงแค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรเยอะนะครับตอนที่ทำตอนนั้นนะ ตอนนั้นทำไม่เยอะนะ จริงลูกหมากก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับที่ทำไปประมาณ2 ปีที่แล้วนะครับ ก็ยังถือว่าพอใช้ได้อยู่ แต่ทีนี้ในเมื่อโละงานนี้ก็เลยเริ่มต้นใหม่เลยนะครับ เริ่มต้นใหม่ทั้งหมดเลยนะครับแม้กระทั่งลูกปืนล้อหน้านะครับ ลูกหมงลูกหมากคูดเบิร์ด ปีกนกทำใหม่หมดเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ถือว่าเริ่มต้นใหม่เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันอีกทีตอนตั้งศูนย์เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้กำลังตั้งล้ออยู่นะครับ ที่ตั้งล้อก็คือใช้ วัดหน้ายางนะครับวัดล้อนะครับ หน้าหลังเท่ากันแล้วก็ตั้ง balance พวงมาลัยนะครับ ตั้งระดับน้ำนะครับก็คือนั่นคือตั้งศูนย์สูตรโบราณนะครับ ที่นี่ไม่มีคอมพิวเตอร์ตั้งนะครับ ไม่ได้ตั้งคอมพิวเตอร์เพียงแต่ว่า ตั้งสูตรโบราณ พวงมาลัยตรงวิ่งตรงระดับน้ำได้ก็โอเคเลยนะฮะ ไม่มีกินยางนะครับสูตรโบราณ สูตรโบราณสำหรับช่างโบราณนะครับ โอเค Fortuner เรียบร้อยครับ Fortuner ของเสี่ยกรีนนะครับ วันนี้รับรถเรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆเมื่อคืน ไปส่งแล้วนะฮะแต่ที่นี่มันค่ำนะฮะไม่ได้ถ่าย วันนี้ถ่ายปิดคลิปพอดีเช้ามาแวะเข้ามานะครับ โอเคเรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับที่ใช้บริการณัฐยนตรกิจ อุดรนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ โอเค thank you มากๆขอบคุณครับคุณกินครับสวัสดีครับ
ครับ เอาแล้ว ตอนแรกกินนึกว่าคุณนัทจะพากใส่ไมค์ลงทีหลัง อ๋อคอมเลยเหรอ
เครื่องเดียวนี่เลยเครื่องเดียวนี่เลย
อ๋อตอนแรกนึกว่าใส่คอมแล้วก็ทีเดียว
เครื่องเดียวนี่แหละที่ทำอยู่ทุกวันเนี่ย
เนาะ
ตัดต่อในนี้เสร็จเลย
เอาตัดต่อในโทรศัพท์เลยเหรอ
ใช่ที่ตัดต่อพี่มีโปรแกรมตัดต่อในโทรศัพท์ใช้เครื่องเดียวนี่แหละ
ฮะ
โอเค ขอบคุณมากครับโชคดีครับ โอเคเดินทางปลอดภัยครับ